โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไปแล้วครับสำหรับจู๊ดเบลนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษครับที่ล่าสุดต้องบอกเลยครับว่าโด่งดังนะครับจนสื่อใหญ่อย่าง The Athletic ต้องมีการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวครับ พี่น้องบอลไทย เกี่ยวกับเบื้องหน้าเบื้องหลังชีวิตหลังตัดสินใจมารับใช้ทีมชาติไทยแล้วก็ทำผลงาน ประเดิม2ประตูแรกให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับโดยใน เนื้อข่าวดังกล่าวเนี่ย เขาขึ้นเฮดว่าจู๊ดเบลเปิดใจถึงเชลซีสเปอร์และเส้นทางใหม่ในนามทีมชาติไทยครับแค่เกริ่นหัวเนี่ยผมก็อยากจะอ่านแล้วก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังจนจบเลย เพราะว่าจู๊ดเบลพูดประโยคแรกเลย ว่าผมรักประเทศไทยมาเสมอ และมีความปรารถนาที่จะรับใช้ชาติมาตลอด ดังนั้นการได้ทำมันจริงๆจึงเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากมันเป็นเกียรติและเป็นช่วงเวลาที่เหมือนฝันจริงๆโดยจู๊ดเบลนะครับอดีตกองหน้าเด็กปั้นของสโมสรเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย กล่าวสะท้อนความรู้สึกถึงสัปดาห์แห่งความทรงจำที่ผ่านมา ซึ่งตัวเขาเนี่ยได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกมันเป็นการเริ่มต้น2นัดแรกที่มีหลากหลายรสชาติ จู๊ดเบลพลาดจุดโทษหลังจากลงประเดิมสนามในเกมกระชับมิตรกับสิงคโปร์ที่กรุงเทพแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แก้ตัวได้สำเร็จด้วยการเหมาคนเดียว2ประตูช่วยทีมชาติไทยบุกไปถล่มชนะศรีลังกา4-0 ในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก โดยทาง The Atlantic นะครับมีการเกริ่นนำว่าจู๊ดเบลเนี่ยฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับเคยเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U15 U16 U18 และ U19 ซึ่งสาเหตุที่จู๊ดเบลสามารถเล่นให้กับทีมชาติไทยได้เพราะว่ามีคุณแม่เป็นคนไทยที่เกิดในประเทศไทยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในไทยถึง10ปี ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยโดยจู๊ดเบลเนี่ยได้มีการอธิบายว่าเขาเนี่ยได้รับการติดต่อแล้วก็ทาบทามจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาหลายปีแล้วเกี่ยวกับการให้ตัดสินใจมารับใช้ทีมชาติไทย หลังจากที่ฟีฟ่าเนี่ยรับรองสิทธิ์ในการเล่นของจู๊ดเบลในวัย 21 ปี ตัวเขาก็ถูกเรียกติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน จู๊ดเบลเล่าให้ The Athletic ฟังนะว่าครอบครัวฝั่งแม่ผมเนี่ยมีเชื้อสายไทยทั้งหมด จึงอยากจะไปสัมผัสประสบการณ์ที่นั่นมาก คนทำงานในสมาคมที่ไทยติดต่อมาบอกว่านี่เป็นโอกาสดีมากเพราะมีเกมเอเชียนคัพนัดสำคัญที่ต้องชนะให้ได้และพวกเขาก็ต้องการสร้างเลือดใหม่ให้กับทีมชาติไทยด้วยผมสนุกกับทุกนาทีที่นั่นมันสนุกจริงๆ จูดเบลบอกว่า เขาไปเยี่ยมเมืองไทยเป็นประจำตั้งแต่ตอนเด็กๆและในช่วง3ปีหลังมานี้เนี่ยเขาก็ไปใช้เวลา ช่วงซัมเมอร์ที่นั่นตลอด ครอบครัวญาติพี่น้องของเขาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะดังนั้นเนี่ยการลงสนามนัดแรกในเกมชนะสิงคโปร์3-2เนี่ย จึงเปรียบเสมือนเป็นการได้กลับบ้านแม้บรรยากาศกร่อยไปบ้างจากการที่เขาพลาดจุดโทษแต่เขาก็แก้ตัวได้ในอีกไม่กี่วันถัดมาด้วยการยิง2ประตูใส่ศรีลังกา จูดเบลบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมและเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวด้วยนะครับ เรื่องหนึ่งที่ ผมเพิ่งจะรู้จะทราบและ The Athletic รายงานมานะครับก็คือตอนนี้จูดเบล กำลังซุ่มเรียนภาษาไทยอยู่สาเหตุสำคัญจูดเบลว่าต้องการปรับตัวเข้ากับทีมให้ง่ายขึ้น แม้ว่าในทีมเนี่ยจะมีลูกครึ่งคนอื่นๆเขายกตัวอย่างอย่างเบนเดวิสนะครับอดีตนักเตะฟูแล่มแล้วก็ออกฟอร์ด รวมไปถึงนิโคลัสมิเคลสันอดีตเยาวชนทีมชาตินอร์เวย์ แล้วก็ยังพูดถึงแอนโทนีฮัสซันโค้ชทีมชาติไทยชาวอังกฤษด้วย จูสเบลบอกว่าฮัสซันเนี่ย เขาเคยเป็นเยาวชนของเวสต์แฮมเริ่มต้นอาชีพโค้ชตั้งแต่อายุเพียง 27 แล้วก็เดินทางคุมทีมมาแล้วทั่วโลกตั้งแต่นิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปจนถึงบาเรนนิวซีแลนด์สหรัฐกาตาร์และปัจจุบันเขาก็มาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย จูดเบลบอกว่าฮัสซันเนี่ยตอบรับเขาดีมากและการที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย มันก็ทำให้ประสบการณ์ของตัวเขาเองเนี่ยมันง่ายขึ้นอันนี้คือสิ่งที่จูดเบลยอมรับเลย แล้วก็จูดเบลว่าแฟนบอลไทยเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังในตัวเขามาตั้งแต่สมัยที่เขายิงถล่มทลายในอะคาเดมี่ของเชลซี จูดเบลว่าผมเห็นแรงสนับสนุนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะการเห็นนักเตะเชื้อสายไทยเล่นให้เชลซีเป็นเรื่องใหญ่มากของที่นั่น นั่นหมายความว่าผมเนี่ยต้องแบกความหวังไว้บนบ่าพอสมควรในการออกไปพิสูจน์ตัวเองและแสดงให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง ผมรู้อยู่แล้วว่าคนที่นั่นเนี่ยคลั่งไคล้ฟุตบอลแค่ไหน แต่การได้ไปเห็นกับตาตัวเองเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก จูสเบลเนี่ยยังบอกกับสื่ออย่าง The Athletic ได้ว่าคุณได้ดูจากอันดับโลกของฟีฟ่านะทีมชาติไทยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แล้วบอกว่าไทยเนี่ยขยับขึ้นมารั้งอันดับ 95 ของโลก ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ปี 2008 เป้าหมายคือการไปเล่นในรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ที่ซาอุดิอาระเบีย แต่หลังจากนั้นเรื่องใหญ่ที่สุดคือการพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกให้ได้ ซึ่งพวกเขาไม่เคยทำได้มาก่อน จูสเบลอธิบายนะครับว่าฝั่งไทยเนี่ยนะครับบอกว่าการที่ทีมอย่างคูราเซา อุซเบกิสถาน จอร์แดน เคปเวิร์ด และเฮติได้ไปฟุตบอลโลก 2026 ในระบบ 48 ทีมเนี่ย มันทำให้ประเทศไทยมีความหวังใหม่นะ กลับกันครับทางฝั่งของจูสเบลเองเนี่ย ก็วิเคราะห์ว่าการมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ย เป็นโอกาสสำคัญสำหรับเส้นทางการค้าแข้งของเขา เหมือนเป็นการกู้คืนเส้นทางอาชีพของตัวเองด้วย เพราะว่าช่วงก่อนที่จะมาติดทีมชาติไทยเนี่ย จูสเบลกำลังเผชิญปัญหาอยู่ในช่วงที่การค้าแข้งเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลง อยู่ในระดับสโมสรนะครับ โดย The Athletic เนี่ยมีการอธิบายเส้นทางของจูสเบลนะครับเส้นทางการค้าแข้งได้น่าสนใจนะ คือเขาเนี่ยเริ่มเส้นทางลูกหนัง กับสโมสรสวีดอนทาวน์ ก่อนจะย้ายไปเชลซีตอนอายุ 12 แล้วก็กลายเป็นดาวเด่นในทีมเยาวชน เขาเคยยิงคนเดียว 4 ประตูในเกม FA Youth Cup นัดเจอบาร์นสลีย์และก็ยิง 6 ประตูจาก 7 นัดให้ทีมชาติอังกฤษ U16 เขาได้ประเดิมสนามให้เชลซีชุดใหญ่ ในยุคของโทมัสทูเคิลเกมบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ในคาราบาวคัพเมื่อธันวาคมปี 2021 พร้อมกับเพื่อนร่วมรุ่นอย่างซาเวียซิมอนและก็ฮาวิเวลในช่วงที่ทีมขาดตัวหลักจากอาการบาดเจ็บและโควิด -19 แต่นั่นก็เป็นนัดแรกและนัดเดียวของเขาในทีมชุดใหญ่ของเชลซี ตามที่แอตเลติกเคยรายงานนะครับคือสื่อนี้เนี่ยมีการก่อติดจูสเบลมาเขาเนี่ยประสบปัญหาในการขยับจาก U18 ขึ้นสู่ชุดสำรองและมีความรู้สึกในสโมสรว่าฝีเท้าของเขาไม่ได้พัฒนาขึ้นตามที่หวัง ปัจจุบันเนี่ย จูสเบลเล่นให้กับกินสบี้ทาวน์ในลีก 2 เขาคิดอย่างไรกับช่วงเวลาที่เชลซีนะครับนี่คือสิ่งที่แอตเลติกยิงคำถามใส่จูสเบลนะ จูสเบลว่าผมมีความสัมพันธ์ซึ่งจะคงอยู่ตลอดไปและมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมนะครับ กับเชลซี จูดเบลว่าผมเนี่ยได้เดบิวต์ขึ้นชุดใหญ่นั่นคือสิ่งที่ผมจะจดจำเสมอมันเหมือนฝันโดยเฉพาะการได้ทำมันพร้อมกับชาร์ฟฟิมอนและฮาวิเพื่อนที่โตมาด้วยกัน คุณทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้การต้องห่างครอบครัวเป็นเรื่องยากและไม่ได้เจอเพื่อนฝูงเท่าไหร่คุณต้องเสียสละเยอะมากดังนั้นแค่ได้ไปจุดนั้นมันเหมือนยกภูเขาออกจากอก สำหรับคุณครอบครัวและทุกคนที่ช่วยผลักดันคุณ สื่อแอตเลติกบอกว่าทำไมคุณถึงแจ้งเกิดกับเชลซีไม่ได้นะครับ ตัวจูดบอกว่าไม่ใช่ว่าพอเล่นนัดนั้นจบคุณจะหวังลงเล่นได้ทุกสัปดาห์ มันยากกว่านั้นคุณต้องแข่งกับนักเตะค่าตัว100 ล้านปอนด์ พอขึ้นชุดใหญ่คุณต้องเจอกับคนที่อยู่ในช่วงพีคมีประสบการณ์มากกว่าและบางทีผู้จัดการทีมก็ยากที่จะไว้ใจเด็กดาวรุ่ง จูดเบลบอกว่ามันเป็นเรื่องของความภูมิใจและแรงผลักดันมากกว่าไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าผมมีคำแนะนำให้นักเตะรุ่นน้องก็คือให้สู้ต่อไปอย่าหยุด เพราะคุณไม่รู้ว่าโอกาสครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่หลังแจ้งเกิดกับเชลซีไม่ได้ครับจูดเบลก็ย้ายไปอยู่ในชุดสำรองของสเปอร์ในเดือนมกราคม 2023 แล้วก็มีส่วนช่วยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ในเดือนพฤษภาคม 2024 จูดเบลบอกว่าผมสนุกกับสเปอร์มากๆนั่นเป็นช่วงปีที่ผมชอบที่สุดเพราะพวกเขามีระบบ support ที่ดี แต่เมื่อโอกาสในทีมชุดใหญ่ยังไม่มาถึงเขาจึงตัดสินใจก้าวออกมาจาก comfort zone ไปอยู่กับสโมสรกอร์โดบาในลีกรองของสเปน จูดบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีถ้าทำได้ดีที่นั่นโลกก็เปิดกว้างสำหรับดาวรุ่งในยุโรป อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาพบว่ามันยากกว่าที่คิด ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในลีกเพียง7นัดและยิงประตูไม่ได้เลย จูดเบลบอกว่าผมไม่ได้ลงเล่นมากเท่าที่ต้องการสไตล์ฟุตบอลที่นั่นต่างออกไปนักเตะมีเทคนิคดีมากๆทุกคนมาจากอะคาเดมี่ระดับท็อป แต่เขายังมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีค่า หลังจากทริปสเปนครับจูดเบลเนี่ยซึ่งมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลนะก็ย้ายกลับมาที่อังกฤษเล่นกับกิมสบี้ทาวน์ในช่วงซัมเมอร์ และกำลังรอคอยโอกาสลงตัวจริงนัดแรกและประตูแรกอยู่ ตัวจูดบอกว่ามันเป็นก้าวที่แตกต่าง ลีกนี้ใช้ร่างกายและพละกำลังเยอะกว่าที่ผมเคยเล่นแต่มาตรฐานก็ถือว่าดี จูดเบลบอกว่าเขากำลังเรียนรู้และก็พัฒนาภายใต้การคุมทีมของเดวิดอาร์เทลและสนุกกับบรรยากาศในทีมกิมสบี้ที่นั่นเขาได้เจอกับเพื่อนเก่าจากเชลซีอย่างจอชแม็กอีแครนและนีโอแอคเคสตัน หนึ่งในเกมแรกๆของเขากับกิมสบี้คือชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพซึ่งเป็นเกมที่รูเบนอาโมรินถูกจับภาพขนาดแก้เกมท่ามกลางสายฝนจูดเบลบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณตระหนักว่าในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ด้วยทัศนคตินี้จูดเบลจึงมองไปข้างหน้าด้วยความหวังโดยมีประสบการณ์กับทีมชาติไทยเป็นแรงหนุน แล้วก็ทิ้งท้ายประโยคบอกว่าผมเพิ่งอายุ 21 ผมต้องการเก็บเกี่ยว นาทีลงสนามให้ได้มากที่สุดและพยายามไต่เต้าขึ้นไปในลีกที่สูงขึ้นผมอยากใช้พรสวรรค์ให้เต็มศักยภาพสิ่งสำคัญคือการทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ไปถึงจุดที่ต้องการโอ้โห เรียกว่าพอผมได้อ่านข่าวนี้นะครับแล้วก็ได้นำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย มาทำให้ผมรู้จักจูสเบลมากยิ่งขึ้นนะ โดยเฉพาะในแง่ของทัศนคติของนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษรายนี้ ที่สื่อสารออกมาชัดเจนว่าการมาช่วยทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้มาเพราะหน้าที่แต่มันมาเพราะจิตใจแล้วก็หัวใจของเขาล้วนๆนะ แล้วก็ชอบในสิ่งที่เขารักในความท้าทายนะ คือถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ได้รักในความท้าทายนะครับแล้วก็อยู่ใน comfort zone เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นเขามาเล่นกับทีมชาติไทยก็ได้และเราก็อาจจะไม่ได้เห็นเขา ย้ายไปเล่นในลีกสเปนหรือเลือกทีมที่ เปิดโอกาสให้เขาได้ลงสนามก็ได้นะครับถือว่าเป็น story หนึ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของจูสเบลนะสำหรับผมว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่ไทยเราโชคดีมากนะที่ได้นักเตะแบบนี้มามีฝีเท้าดีนะครับมีใจรักให้กับทีมชาติไทยแล้วก็พยายามปรับตัวนะครับศึกษาเรียนภาษาไทยเพิ่มเพื่อที่จะได้พูดคุยกับเพื่อนในทีมได้โคตรดีเลยนะครับบอกได้เลยว่าจูสเบลเนี่ยนะครับติดตามแบบยาวๆ โดยสื่ออย่าง The Athletic ที่ผมนำข้อมูลมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะเป็นสื่อกีฬาที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณภาพและน่าเชื่อถือที่สุดแห่งหนึ่งของโลกณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้นกำเนิดของสื่อนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะแต่ว่าก็มีการขยายฐาน ไปยังสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะครับเมื่อปี 2019 เพื่อเจาะตลาดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะ คือเจ้าของปัจจุบันก็คือ The New York Times นะครับสื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ แล้วก็เชื่อว่าหลากหลายคนนะครับน่าจะรู้จักนะครับผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งประจำสำนักนี้ก็คือเดวิดออนสเตลนะครับซึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในการ รายงานข่าวการย้ายตัวนักเตะนะครับซึ่งถ้าหาก The Athletic ลงข่าวเนี่ยว่าได้ตัวหรือตกลงกันแล้วเนี่ยถ้าจะการันตีแบบ 100% เช่นกัน ก็ทำให้ข่าวนี้เนี่ยโหดูทรงคุณค่าและมีคุณค่ามากๆเนาะก็ให้กำลังใจจูสเบลกันต่อแล้วกันนะนี่เป็นหนึ่งในขุมกำลังไทยที่ ดูกันยาวๆครับว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เพราะผมจะปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งข่าวที่เรียกว่าฮือฮาพอสมควรนะครับกับอีกหนึ่ง story ของทีมยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาของเยอรมัน ใครจำแมตช์เรียกว่าพลิกล็อกช็อกโลกนะครับที่สโมสร BG ปทุมเปิดบ้านถล่มยับดอร์ทมุนด์ 4-0 ได้ ล่าสุดมีรายงาน ออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับว่า บทสัมภาษณ์ของ CEO โบรุสเซียดอร์ทมุนด์คนปัจจุบันอย่างคาเทนเคเมอร์ มีการออกมาบอกแล้วนะครับว่าเรื่องของการกลับมาแก้มือกับ BG ครั้งมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเขาบอกว่า เขาก็อยากจะกลับมาแก้ไขสกอร์ที่แพ้กับทีมกระต่ายแก้ว 4-0 เมื่อตอนนั้น พร้อมรับว่าครั้งก่อนเนี่ย ประเมินการจราจรของไทยต่ำไปจนต้องนั่งมอไซค์ไปชมที่สนามดังนั้นเนี่ยครั้งต่อจากนี้เนี่ยที่ถ้ามีโอกาสมาเยือน BG อีกรอบเขาจะตั้งใจกว่านี้อยากแก้มือมากๆถ้ามารีแมตช์จริงๆผมว่าน่าสนุกน่าสนใจนะคุณผู้ชมอยากดูหรือไม่คอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันหน่อยปิดท้ายกันที่โปรแกรมวันนี้มีแข่งนะครับสำหรับทีมชาติไทยโดยเฉพาะฟุตบอลชายซีเกมที่ ต้องจับตามองครับกับนัดประเดิมสนามเจอกับติมอร์เลสเต ก็ต้องเล่ากันแบบนี้นะครับสถานการณ์ของทีมชาติไทยณปัจจุบันเนี่ยห่างหายจากบัลลังก์แชมป์ซีเกมนานถึง8ปีนะ เหรียญทองครั้งล่าสุดที่ได้ก็คือ 2017 ที่มาเลเซีย ทำให้ครั้งนี้นะครับเป้าหมายของไทยคือต้องแชมป์เท่านั้นภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อมหน่อยนะครับเพราะว่า นักเตะก็ หมุนเปลี่ยนนะครับเข้าแคมป์ฝึกซ้อมแล้วก็อาจจะต้องไปช่วยสโมสรต้นสังกัดก็อาจจะเข้าได้แบบไม่เต็มอัตราเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมนัดประเดิมสนามอะยังไงทีมชาติไทยก็ต้องชนะนะครับ แล้วก็ ดูจากภาษีดูจากผลงานทางฝั่งของติมอร์เลสเตเนี่ยนะครับ สู้ไทยยากพอสมควรไทยจะเหนือกว่าในทุกมิติด้วยซ้ำเล่นในบ้านอากาศเรานะครับกองเชียร์เราด้วย ก็เชื่อว่าเกมนัดนี้นะครับทีมชาติไทยน่าจะเหนือกว่าติมอร์เลสเตแล้วก็น่าจะชนะเกินหลัก 2-0 ได้นะครับแบบไม่ยากเย็นด้วยนะก็ เดี๋ยวมาเชียร์กัน สำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมนะจะเริ่มแข่งขันนะครับก็ย้ำวันพุธที่3ธันวาคม เวลา 19 นาฬิกา ก็ช่องวัน 31 HD Free TV ถ่ายทอดสดนะครับส่วนใครที่ลงทะเบียนลงระบบนะครับไปเชียร์ที่สนามก็ราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ